อันนี้จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ แล้วก็สกรีนแค่สีของสีดำออกมานะครับ สีขาวเราก็ไม่ต้องสกรีนนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูเสื้อสีดำนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ การสกรีน คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code ของ Line Application Application หนึ่งนะครับ ที่สามารถติดต่อแล้วก็เพิ่มเพื่อนคุยพูดคุยกันได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็พิมพ์มาจากเครื่องปริ้น DFT นะครับ DTF ตัว Pro Max Plus วี ห้า นะครับ ตัวนี้ก็เสริมถาดดูดนะครับ มี ตัวเลื่อนฟิล์มสองระบบนะครับ มีทั้งรีโมทนะฮะ แล้วก็ ตัวเลื่อนฟิล์มด้านหน้านะครับ แท้งขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ มีตัวกวนหมึกนะครับ สีขาวนะฮะ ตัวนี้ก็ให้การทำงานด้วยดีได้ทีนี้มาดูตัว คิว อาร์ Code ที่ผมทำนะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นติดคอเสื้อนะครับ ด้านหลังนะครับ หรือว่าติดตรงแขนก็ได้นะครับ หรือว่าทำติดรีดสกรีนบนแมสของเราก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ หรือสกรีนลงบนผ้ากันเปื้อนก็ได้นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ต้องการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็จะมาทำขั้นตอนวิธีตัวนี้ให้ดูนะครับส่วนขั้นตอนวิธีทำแล้วก็ตัดไฟล์เนี่ยผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ ตอนต้นคลิปเนี่ยผมจะมารีดแล้วก็มาสแกนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าใช้ได้ไหมนะครับ ที่ทำมาก็จะมีสองสีนะครับ มีสีดำนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือสีดำขาวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ในกรณีที่รีดเสื้อสีขาวนะครับ แล้วก็ทำสีดำมานะฮะ ตัวนี้ในกรณีที่รีดเสื้อสีดำนะครับ เราทำมาได้ทั้งสองแบบก็คือทำมาสีดำแบบนี้แล้วก็ใส่สตกสีขาวนะครับ หรือเราจะทำสีขาวแบบนี้ล้วนนะครับ แล้วก็ให้พื้นที่สีดำเนี่ยเป็นสีของเสื้อแทนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เปลืองหมึกนะครับ สามารถทำได้ทั้งสองแบบนะครับ สองแบบนี้นะฮะ การทำเสื้ออีกแบบหนึ่งครับ เท่ๆนะครับ เอาไว้ทำกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ หรือทำกิจกรรมทัศนศึกษานะครับ แล้วก็เข้าค่ายนะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ ในโรงเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะลองรีดให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ดูเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ดูเก๋ๆเท่ๆนะครับในงานสกรีนของ DFT นะครับ ก็งานสกรีนของ DFT เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ หลากหลายจินตนาการเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เราจะสร้างสรรค์ชิ้นงานของเรามานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการรีดนะครับ แล้วก็สแกนกันเลยดีกว่า อ่าอันนี้ก็หลังที่เราปริ้นนะครับ แล้วก็โรยกาวแล้วก็อบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปรีดลงบนผ้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวแมสก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลองลอกดูนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูคอเสื้อสีดำเสื้อสีดำผมจะทำมาเป็นสองแบบนะครับ มีสองแบบ มีแบบเจาะสีดำออกนะครับ แล้วก็ลงสีดำด้วยนะครับอ่าด้านขวาเนี่ยก็จะไม่มีสีดำนะครับ ก็คือลงแต่สีขาวแล้วก็ให้พื้นเสื้อเนี่ยขึ้นมาแทนนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ความนุ่มนะครับ แล้วก็บางๆนะฮะส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีสีดำด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ แล้วก็สกรีนแค่สี ของสีดำออกมานะครับ สีขาวเราก็ไม่ต้องสกรีนนะครับ อ่าลองมาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี้เราก็ได้เสื้อนะครับ แล้วก็มีแมสนะครับ ในงานสกรีนของเรานะครับ ก็ได้บาร์โค้ดเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะฮะอ่าทีนี้เราจะลองมาสแกนดูนะครับ ว่าติดไหมนะครับ อ่าลองเสื้อสีขาวก่อนนะครับ อ่า ขึ้นนะครับผม อ่าทีนี้เดี๋ยวลองเสื้อสีดำนะครับ อ่าดูในส่วนของเสื้อสีดำนะครับอ่าอันนี้ยัง อันนี้แค่ผ่านๆนะฮะแค่ผ่านๆก็ติดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูเสื้อสีดำนะครับ อ่าขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีดำนะครับ แล้วก็เสื้อสีขาวนะครับ ก็สามารถสแกนติดนะครับ ในงานสกรีนของ ดี เอฟ ที นะครับ อันนี้ขนาดเนี่ยประมาณสี่คูณสี่เซนติเมตรนะครับ ผมก็ใช้งาน ในไฟล์เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเป็นหลังคอเสื้อแบบนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าทำเป็นตรงแขนเสื้อก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็นะครับใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ เราก็ทำเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ เท่ๆนะครับ แอดเพื่อนแอดไลน์กันนะครับ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าค่ายนะครับ ทัศนศึกษานะครับ หรือว่าทำกิจกรรมรับน้องมหาลัยต่างๆนะครับ ในการแอดไลน์แบบนี้นะครับ ก็ทำเสื้อเท่ๆแบบนี้ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เอาเทคนิคตัวนี้มาให้ดูเผื่อท่านใดสนใจเนี่ยเฮียก็อยากลองทำนะครับ ขั้นตอนการทำก็จะทิ้งไว้ในท้ายคลิปนะครับ ว่าทำแบบไหนบ้าง แต่ตัวนี้ทำง่ายนะครับ แล้วก็มีแบบหนึ่งนะครับในการ คิว อาร์ Code ก็คือทำใส่เอี้ยมนะครับ หรือว่าผ้ากันเปื้อนของเรานะฮะทำเป็น คิว อาร์ Code ของพร้อมเพย์นะครับ สแกนนะครับ สแกนจ่ายก็สามารถสกรีนได้นะครับ แบบนั้นนะฮะก็ท่านใดติดขัดด้านใดนะครับ ตรงไหนก็สอบถามได้ที่ Line Account นะครับ Facebook นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ หรือจะสอบถามซื้อเครื่องสร้างอาชีพต่างๆนะครับ เครื่อง DFT นะครับ ยู วี Eco Solvent นะครับ แล้วก็เครื่องสร้างอาชีพมากมายนะครับ พร้อมหมึกและวัสดุต่างๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็ เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับวันนี้ Fix Ink Channel ก็ขอลาเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ วิธีที่เราจะเอา คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ของเรานะครับออกมานะครับ ให้เพื่อนๆนะฮะเข้าไปที่ ไลน์ นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกเป็น คิว อาร์ Code นะครับอ่าพอกด คิว อาร์ Code เสร็จแล้วนะครับ จะมีตรงนี้นะฮะ จะเขียนว่า คิว อาร์ Code ของฉันนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าพอบันทึกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถเอารูปไปพิมพ์ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะไปตัด background ออกก็สามารถทำได้นะครับ ก็ขั้นตอนการทำก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ อ่าต่อมาขั้นตอนการทำไฟล์นะครับ เวลาเราเอารูปเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะทำใน Photoshop นะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open งานของเราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วต่อมาก็กดตรงนี้ครับ ลูกกุญแจออกก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปที่ Image นะครับ แล้วก็ไปตรง Image Size นะครับ ตรงนี้ Resolution มันจะเป็นตัวต่ำอยู่นะครับ ให้เพิ่ม Resolution เป็น สามร้อย นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ความละเอียดเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ต่อมาการเอา background ออกนะครับ ให้มาตรงอันที่สี่นะครับ เครื่องมือนะครับ จะเป็นตัวนี้นะฮะ Magic นะครับ แล้วเราก็คลิกตัวที่เราจะเอาออกไปนะครับ สีขาว อ่า คลิกเสร็จแล้วก็กด delete นะครับ เอาออกให้หมดเลย อ่า พอเราเอาหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาไปรีดลงบนเสื้อสีอะไรนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ เครื่องมือที่เป็นรูปสร้างกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ตีกรอบครับ อ่า สมมุติว่าตัวนี้ผมจะลงเสื้อสีดำนะครับ ให้มาปรับสีที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีดำนะครับ เสร็จแล้วให้ย้าย layer นี้ครับ ลงมาข้างล่าง อ่า ทีนี้ไอตัวงานที่จะพิมพ์มันก็จะอยู่ข้างบนนะครับ อ่า ทีนี้มันจะเหลืออยู่สองอันที่เรายังเอาออกไม่หมด แล้วก็ลบออกให้หมดนะครับ ต่อมา ไอตัว คิว อาร์ Code ของเราเนี่ยมันเป็นสีดำ
ที่นอนใครอยู่
ทีนี้เราจะลงเสื้อสีดำนะครับ เราก็กด ดับเบิลคลิกนะฮะ แล้วก็ใส่
ทิ้งเหรอ
stroke ไป
อ๋อ
ใส่ stroke ไปก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ภาพมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ เวลาเราลงเสื้อสีดำนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ พอเวลาเราปริ้นเนี่ยเราไม่ต้องปริ้นสีดำพื้นหลังมาครับ เราปิดตาตัวนี้อ่าเสร็จปุ๊บเราก็ปริ้น เลยนะครับ เซฟออกมาเป็น พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราจะลงสีขาวนะครับ เราก็เทียบดูได้นะฮะ เราก็มาที่เครื่องมือตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาคลิกตัวพื้นหลังตรงนี้ นะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ อ่าเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเราจะลงเสื้อสีแดงเราก็ติ๊กสีแดงนะครับ ถ้าเราจะลงเสื้อสีขาวก็ติ๊กสีขาว ลงเสื้อสีอะไรเราก็ลองติ๊กเทียบดูนะครับ ว่าสีนั้นนะครับ อ่าต่อมาถ้าลงเสื้อสีขาวมันก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาปิด stroke ตัวนี้นะครับ ปิดตาไว้ ปิดตาเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าลองดูลงเสื้อสีแดง ถ้าลงเสื้อสีแดงนะครับ ก็เนี่ยครับจะประมาณนี้เสื้อสีขาว นะครับ แล้วก็สีฟ้าอ่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าลงเสื้อสีดำนะครับ ต้องใช้เป็น เราต้องใส่ stroke สีขาว เพื่อเวลาตอนสแกนเนี่ยมันจะสแกนได้นะครับ ตัว คิว อาร์ Code เนี่ยที่ผมลองทำเนี่ยก็ถ้าเป็นสีดำนะครับ จะสแกนได้หมดนะฮะแต่ถ้าเราปริ้นสีขาวล้วนนะครับ ตัวสแกนมันจะไม่อ่านนะครับ ก็จะประมาณนี้เวลาเราเซฟออกไปนะครับ ก็ทุกครั้งให้เราปิดพื้นหลังแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟออกไปนะครับ แล้วเราก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ